เรื่องภาพที่มีการซื้อขายนับเงินอะไรกันเนี่ยดิฉันไม่ได้ส่งหรอกไม่ได้ส่งเพราะอะไรสงสารผู้หญิงแก่สองคนใจแต่กูว่าแม่มึงเจ็บจี๊ดอยู่นะ <laughs> มึงถามแม่มึงหรือยังแม่ครับแม่เจ็บจี๊ดไหมครับ <laughs> มึงเอายายสมควรมาทำคลิปหน่อยสิถามยายสมควรสิว่าคุณยายคะ ฉันอยากถามยายสมควรคุณยายคะคุณยายเจ็บจี๊ดไหมคะทองอยู่ในคอดีๆสามบาทนะไม่รู้หายไปไหนอะ <laughs> อุตส่าห์ดีใจนั่นละว้ายกูจะมีที่ติดถนนแล้ว ทองก็หายที่ก็เหี่ย <laughs> สอบเป็นการยืนยันว่ามันไม่ได้มีการซื้อขายแค่รับจ้างปลูกยางกันจริงๆ เจ้าของที่เขาจะได้สบายใจว่าจะไม่มีไอ้หน้าไหนไอ้โคตรเงาสักราชตระกูลขี้โกงตระกูลไหนไปนั่งทวงไปนั่งขู่เขาอีก เพราะมีการยืนยันต่อหน้าเจ้าพนักงาน ว่ารับจ้าง มาเยาะเย้ยเอามาถากถางเอามาด่าทอเขาเจ้าหน้าที่ป่าไม้หกควรจะได้เห็นภาพพวกนี้บ้างนะคะ ว่าเขาเอาเจ้าหน้าที่มากลั่นแกล้งมาด่าทอชาวบ้านคนหนึ่งอย่างไร
แล้วใครที่จะมาโดนทำอะไรผิดเกี่ยวกับป่าไม้ป่าสงวนป่าอะไรแถวนี้นะอย่ามาขอเบอร์นะกูไม่มี กูไม่มีกูไม่มีให้เอออย่ามาขอเบอร์ระดับสูงระดับเล็กระดับน้อยระดับอะไรพวกนี้อย่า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 มายุ่งกับเจ๊นี่อย่ามายุ่งกับดำนะไม่ต้องมาขอเบอร์ค่ะกูไม่มีกูไม่รู้จักไม่รู้จัก <laughs> บอกได้เลยว่านอกจากพวกมึงจะให้ยันกันผีกูมาแล้วนะกูยังได้นี่หลวงพี่ปลูกเสกอยู่ในนี้ประมาณห้าองค์เฮ้ยไม่ใช่เว้ย <laughs> สามารถพิมพ์ได้ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะค่ำมืดดึกดื่นอะไรก็ตามนะคะนะวันไหนที่พวกเองมาสะกิดขนแขนขนอะไรนี่นะวันวันไหนที่แบบว่าขนกระตุกอะไรพวกนี้เวลาที่พวกเองมาสะกิดเดี๋ยวกูจะบอกเลยพี่คะ กูจะพิมพ์เข้าไปเลยหนูโดนกลั่นแกล้งอีกแล้วค่ะเนื่องจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นน้องก็คันเลยไม่ใช่
อย่างนี้ดิฉันตั้งคำถาม ว่าคนกลุ่มนี้ที่อวดอ้างว่านี่เป็นสวนยางของพวกเขาไปปลูกยางไปตัดหญ้าเขาจะวัด จี พี เอส ไปทำนู่นทำนี่คนกลุ่มนี้ เขามีสิทธิ์เข้าไปทำกินในพื้นที่นั้นไหม เพราะดูเหมือนไม่น่าจะใช่พื้นที่อันนั้นมันตกทอดกันมา ตามรุ่นปู่รุ่นย่าตกทอดกันมาคนพวกนี้อยู่มาโคตรเง่าสักราชในแผ่นดินหมู่บ้านนั้นไม่เคยเข้ามาแตะมายุ่งมาอวดมาอ้างว่ามีที่ตรงนี้ทำไมอยู่ไม่อยู่เข้ามาอวดว่าเป็นสวนยางของกูเกิดอะไรขึ้น เราตั้งคำถามไปที่เจ้าหน้าที่ถ้า พวกเราร่วมพลังกัน ร้องเรียนออนไลน์ทำได้นะคะ ติดต่อมาที่ดิฉันหรือติดต่อไปที่คุณโค้ หลักฐานลิงก์คลิปภาพหลายๆอย่างเขียนบรรยายไปว่าทำไมเราถึงเข้าใจแบบนี้ เอาแค่ตรงนี้ค่ะเอาให้เป็นจุดเดียวกันเขาจะได้เห็นว่าตรงนี้มีคนสนใจพื้นที่นี้มีคนสนใจสนใจเพราะอะไร เพราะว่าคนคนนี้ก็ทำคลิปอวดว่าในสวนยางกูสวนยางกูถ้าเขาทำคลิปอวดแล้วที่ตรงนั้นไม่โดนตรวจสอบมันก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานว่าทุกคนสามารถจะขายทองแม่ ไปซื้อที่ซื้อสิทธิ์ในการเข้าไปทำกินแทนคนอื่นได้
ถ้าเกิดว่าปลูกตรงนี้หวายที่อยู่ที่บ้านหวายรสชาติเป็นยังไงขมนิดๆค่ะขมนะหวายมีรสชาติขมหวายขมคนอีสานชอบมากค่ะ นะขายดี ถ้าเกิดว่าเออ เราต่อยอดไปข้างหน้านะก็ทำเป็นหวายอบแห้งโลนึงสองพันห้าปอกปอกก่อนแล้วทำเป็นหวายอบแห้งอะโลนึงสองพันห้าเลยนะ แทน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  แทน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 